เนี่ยอีกนานต้องจะติดนะ
กลับลาอาจารย์กลับแล้ว แล้วพุ่งกลับเลย
โอเค
ค่ะ
อีกประมาณ4
สาธุ
วันนะ
สาธุครับ
ไม่ถึงสวัสดีอาจารย์ก่อน
สวัสดีครับ มาจากไหนครับนี่
สวัสดีครับสาธุ
อีก 4 วัน
อุทุมพรครับ
หรือว่า
อุทุมพร
3-4 วัน
เคยมาอยู่แล้วหรือว่า
มาบ่อย
เดี๋ยวส่งเบอร์679เลยแหละถ้าโทรมาคือมาวันนั้นแหละ
มาบ่อย อ๋อครับ
โอเค
วันนี้ก็มาหาปู่เทพ
งั้นถ้าผมไม่มาก็ยิงไปหาแอด
ครับ
มารักษาหรือมายังไงครับ
มินก็จะบอกผม
ก็มีเลยใช่ไหม
ไม่ได้มารักษามาเยี่ยมอาจารย์
อ๋อครับ
จะติดไหมนะขนาดนี้
ติดครับติดเยอะเลยเนี่ย
มาเยี่ยมถามไถ่เนาะ
โอ้เป็นพันต้นเลยเนี่ย
ครับผม
เออ
เดี๋ยวสักครู่รออาจารย์ก่อน
มาเกี่ยวกับเรื่องไอ้เด็กมันติดยาให้แกปัดเป่าให้
หลายพันต้นเลยเนี่ย
อ๋อครับเอารอสักครู่
ก็แบ่งเลยเนี่ย
รู้สึกดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นแล้วลูกชาย คุณชื่อยังไงเนาะลองบอกแอดมินผมดูชื่อยังไงครับ
ลูกชาย ชื่อสุวนันท์ธรรมบุตร
คนชื่อ
ชื่ออุทัย
อุทัยธรรมบุตรเป็นลูกศิษย์ผมกี่ปีแล้วนี่
ครับ ได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วมั้ง
10 กว่าปีตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนาะ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กแต่ยังไม่ได้เจริญเลยนะ เขาหาว่าปู่เทพบ้าจะลองถามเขาดูสิเนี่ย ตัวเล็กๆเนาะดำๆใครว่าจะเชื่อว่าจะรักษาคนหายได้ถามตา10 กว่าปีอะ แกก็ยังไม่เคยหนีไปไหน
อ๋อ ติดตามมา10 กว่าปีแล้ว
จะประมาณ20ละมั้งแต่ไอโอยังไม่เกิดหนุ่ม
โอ้
ตั้งแต่เด็กนะแต่
<laughs> ตั้งแต่ลูกยังไม่เกิด
ใช่ตอนนี้ลูกชายก็20 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ FC พันธุ์แท้นี่
FC พันธุ์แท้ตั้งแต่ปู่เทพเป็นเกจิอาจารย์แต่เด็กๆเขาจะหาว่าผมโม้ไม่โม้เด็เป็นเรื่องจริงยังมีเก่ากว่านี้อีกอ่ะ จริงๆอ่ะ
มีเก่ากึก
ผมไปหามาเยอะก็จากอาจารย์ อยู่บ้านเนียงอุทุมพร
ครับ
ถอยมาพี่ พี่
วันนี้ได้อะไรมาถวายปู่บ้าง
ก็ได้
โอ้ได้ถั่วลิสง ได้ขนมดอกไม้ธูปเทียนบุหรี่ นี่จะไปให้ลูกชายกินใช่ไหมนี่
จ้า
มาจะเสกให้
อันนี้ให้หลานน้อยอยู่นี่
เหรอ
นี่ให้หลานน้อยอยู่นี่เห็นมาแล้วเขาชอบวิ่งอยู่ก็เลยอยากให้
เหรอ อ๋อ ตัวนี้ถวายปู่ใช่ไหมหรือไงก็เอาไปให้เขาคืนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ไม่รู้กับอาจารย์เลยให้
เดี๋ยวผมจะเสกให้มา
เดี๋ยว
เสกให้มาเลิกจากกระท่อมกัญชา ให้มาทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ
วันนั้นที่เอายาเส้นมาอยู่ๆไปบอกว่า ไม่เอายาเส้นแล้วเบื่อ
เบื่อ
เห็นแต่
เหม็น
เมนละ
อยู่เห็นแต่เหม็นเพราะว่าเป็นมะเร็งไว
เหม็นละ
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
พูดอย่างนี้
ไม่เอาไม่เอา
เลิกสูบบุหรี่แล้ว
เออ
คราวนี้เน้นหนักอันนี้นะมัน
จะให้มันเลิกอีกตัวนี้เสร็จ
จะให้มันเลิกอีก
ใช่
เดี๋ยวใช่ไหม
อันนี้แหละอาจารย์
วางตรงนี้ตัวนี้ถวายปู่เทพใช่ไหม
เอามาอาจารย์ นะคะไอ้นี่อ่ะ
อะไรอีก
ถั่ว
ถั่วไหม
อยากเอามาให้
โอ้
อยากเอามาให้
มีมาก็ติดไม้ติดมือมาฝากปู่เทพ
ก็อย่างนี้แหละ
อ้าว
ไม่มากไม่น้อยก็จะให้มีมาติดปู่เทพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ให้หลาน
ครับไม่เป็นไรมายกถวายผมสิ
อันนี้ให้หลาน
นะสาธุครับไปเปลี่ยนเวียนบานเด้ออ่อนแปลอ่อนบืนจะแง่จะเงิมคนนั้นคนเนี้ยเด้อ
จ้ะ
ยกมา
มานั่งดีๆนั่งดีๆห่างๆน้อยๆ
เอาคราวนี้เอาบุหรี่ไปใกล้รับรองไม่ดูดบุหรี่แน่
หนูคิดว่าเขาใส่บุหรี่ดูดไหม
เอา
ยาน่ะ เขาใส่บุหรี่หรือเปล่าไม่รู้
เอาไปให้เขาเลยมันจะได้รู้
ยามานะเขาเฮ็ดจังไดก็เขา
ยาบ้าใช่ไหม
เขาใส่เหรอ
ยาบ้าเขาจะเอาใส่ใช่ไหมมันมีอยู่บ่
คิดว่าเขาใส่หรือว่าเขาทำยังไง
เขา ต้องบอกว่าต
เอามาดิยาบ้าเอามาให้ปู่สักเม็ดดิปู่จะสาบเลย
อนที่ว่าเดี๋ยว ตอนที่
จะเผาแล้วก็จะสาบมันเลยไอ้คนที่ขายคนที่สูบอะจะสาบให้มันเลยนะจะไม่ให้อยู่ในประเทศไทยเลยนี่
ไม่รู้มันจะยอมให้
ใครเอามากี่ท่อนกี่ตอนขอให้ถูกให้หมดเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจะยอมให้เราหรือเปล่าเราก็พูดแต่ว่าซื้อมากินทำไมไม่ให้แม่กับพ่อกินด้วยทำไมกินแต่คนเดียว
ให้มันก็ซื้อมาให้มันได้ดอก
แอบกินใช่ไหม
น้อย
เดี๋ยวจะลองเสกเอายาบ้ามาจากเม็ดหนึ่งเนี่ยจะเสกแล้วก็จะเผาตรงนี้เลยเนี่ย ให้คนที่มันเสพให้คนที่มันขายมันชิบหายเลยเนี่ยอยากเจออยู่อยากได้แต่ล่อซื้อตามเด็กมันก็ไม่ขายให้ผม
เอาเลย
ไม่ขาย นั่นไม่อยากให้ผมรู้ว่าใครขาย
มีด้วยเหรอ
มันมีสิ ไม่อยากออกชื่อใครหรอกแต่ผมอยากได้มาสักเม็ดหนึ่งผมจะเอามาสาบอ่ะผมจะมาทำพิธีสาบอ่ะใครจะจับผมก็ช่างตำรวจก็ช่างผมก็จะไม่ได้เสพผมจะสาบก็จะเผาตรงนี้แหละ ให้มันชิบหายไปทั้งคนเสพไปทั้งคนขายดู ใช่ไหมล่ะ จะลองดูเนาะทำบ้าๆไป ใช่ไหมตา
แม่นได้
แต่มันก็เป็นจริงนะสาบใครชิบหายทุกรายเลยอ่ะ มันไม่ดีนะเขาเรียกว่าไทยไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครอง วิญญาณปู่จะร้องไอ้พวกลูกหลานจันไรจริง เป็นเรื่องจริงใครว่าสุนทรภู่ เรียงลำดับสำนวนไม่ถูกต้องดูสิไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครอง วิญญาณปู่จะร้องไอ้พวกลูกหลานจันไรใช่ไหมล่ะ
ครับใช่
ครับมันไม่ฆ่าคนด้วยปืนสิ มันไม่ฆ่าคนด้วยอาวุธมันฆ่าคนด้วยยาสิทุกวันนี้ เป็นทาสไปหมดแล้ว เอามาหน่อยจะสามให้ดู
ค่าดู
ลองดูเนาะ
เคยเห็นมันถือไฟเม็ดสีชมพู
เคยเห็นมันถือใช่ไหม
มันถือมันเอามาให้ดูอยู่
เนี่ยตอนนี้มันเบาลงหรือยัง
ก็ไม่คงไม่เบาลงหรอกแต่
บ่เบาหรอกแต่ว่ามันก็ถามพ่อถามแม่
มันถามคนค่อยยังค่อยชั่วหน่อยค่อยยังถามคน
ถามคน
แต่ก่อนตาจะแข็งก้าวเลยใช่
อยู่
ตาแข็ง
ไหม
มันยังค่อยรดน้ำถั่วมันยังช่วยเด็ดช่วยดูวัว
ตาแข็งทื่อเลยแหละ
โอ้
ด้วยอะไรบ้างอยู่
เอาไปบำบัดแล้วหรือยังบำบัดมาแล้ว
บำบัดมาแล้ว
มาแล้วเหมือนกับว่าหนัก
หนักกว่าเก่าหรือยังไง
เดี๋ยวนี้หนักกว่าเก่าแต่ตอนนี้บางอาทิตย์บางเวลาถอยอยู่
โอ้ก็เลยได้มาพึ่งปู่เทพครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย
ครั้งที่สองก็เพราะว่าเห็นอันนั้นดูแล้วว่ามันดีมันเบื่อ
มันดีขึ้น
ดีขึ้น
มัน
มันเบื่อบุหรี่ไปเลยใช่ไหม
ห่อใหญ่ๆขนาดนี้มันก็ใช้ไม่นานห่อละ35 บาทครึ่งโลหรืออะไรเรื่อยครึ่งขีดหรืออะไรเนี่ย
ครึ่งโลก็สูบประมาณ
ปั๊บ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 ไม่นานมันก็ซื้อไม่นานมันก็ให้ซื้อไม่นานค่อย
สัก 10 วันนี่แหละบท
ห่อใหญ่เท่า
แต่ตอนนี้มันเบาลง
เบามัน
มันไปซื้อบุหรี่
ไม่
มันเอาแบบ
แต่
เอาเลย
นี้เลยใช่ไหม
มันแบบนี้เขาว่ามันจะหนักไปหน้าไหมถ้าแบบนี้20 บาท
งั้นต้องเอามาเอาบุหรี่มาให้ปู่เทพเสกอีกแล้ว
ใช่
จะให้มันเบื่อใช่ไหม
จ้ะ
แกะ
แก้วหนึ่งบอก
มาสิ เมื่อกี้ก็เสกแล้วต้องแกะอีกใช่ไหม
แกะเลย
แกะ
ไม่มั่นใจมา ยี่ห้ออะไรก็ช่างนะครับผมไม่ได้ว่าบริษัทท่านก็แล้วกันนะครับผมจะเสกเผื่อบางครั้งบารมีผมอาจจะ
เพื่อ อนาคตของประเทศไทย
อนาคตของประเทศชาติมันอยู่ขึ้นกับตัวนี้แล้วนี่ พอแกะยังไงอะปู่ไม่เคยสูบบุหรี่ด้วยซ้ำอ่ะแกะดูสิ
แกะไม่เป็น แกะไม่เป็นเหมือนกันไม่เคยสูบแกะไม่เป็น
ตายเลย
ตายเลยแกะไม่เป็น
อายรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยปู่เทพไม่เคยสูบบุหรี่แกไม่เป็นนะครับ
แกะไม่เป็นไม่เคยสูบ ไม่เคยสูบบุหรี่ก็แกะไม่เป็น
งงเลย
นี่ก็แกะไม่เป็นอีกเหรอ
ได้สิผมเคยเห็นก็ทำแบบนี้
อ้าวทำแบบเขาอีกอะ
นี่ลูกไป อ่อนอีออเนาะ อ่อนอีผู้ดื้อ ผู้งวยผู้จ้าผู้เซฟเนาะ
ครับ
ออยเตียนเมียนบ้านออนแบลออนบืนออนเตียนเงียเตียนเงิมคุณหนักคุณใหญ่ได้ก่อนเจ้าเด้อ
แล้วนักข่าว ฟังออกไหม
ฟังสวยไม่ได้ไม่ออก
ออนจะเงือบไหม
ผมฟังสวยไม่ได้ครับผมฟังสวยไม่ออก
อ่อนจะเงือบจะเงินจะเงือบจะแงน
ฟังสวยไม่เข้าใจ
จะเงือบอะไรผมพูดอะไรเมื่อกี้จะแงจะเงิม
ไม่รู้
อยู่เย็นเป็นสุข
อ่าฮะ
ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน
ครับ
ขอให้เขาเลิกสูบบุหรี่เป็นเด็กดีเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติ
ของพ่อแม่
เป็นเสาหลักของพ่อแม่
โอเค
ครับขอบุญบารมีอภาลาบุญอานิสงส์ที่คุณพ่อคุณแม่ที่คุณพ่ออุทัย
แม่นวลจันทร์
แม่นวลจันทร์ธรรมบุตรได้ดูแลและอุปถัมภ์อุปถากผมตั้งแต่ผม กำลังดังตั้งแต่เด็กนะจน20-30 ปีแล้วแกก็ยังไม่เคยหนีไม่เคยทิ้ง พอมีงานมีการมีข้าวทุกสิ่งทุกอย่างก็เอามาให้ปู่เทพกินตลอด
เอามาให้ ปู่เทพตลอด
มาอุปถัมภ์อุปถาก
เช้าก็ว่าอยากมาอยากเอามาให้ปู่เทพกินแต่เคย
ขอให้ลูกเป็นเด็กดีเด้อ
แล้วอาจารย์ ลูกไอ้เสี่ยวไอ้บักนี่มันบอกว่าจะเกณฑ์ทหารเนี่ย
ไปเกณฑ์ทหารอีกแล้วบอก
ลูก
ลูกคนไหน
เพื่อนเขานั่นแหละเพื่อนที่เป็นเสี่ยวเขานี่แหละเขา
เพื่อนเอ
คนที่ไหนไม่อยากถูกทหาร
ไม่อยากถูกทหารเขานี่แหละมาเอาถั่วไปขาย4 รถปิกอัพแล้ว
เหรอจะทำยังไงก็พามาหาปู่เทพสิ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมเขาเป็นคนบ้านไหนล่ะ
เขา บ้านพงพศเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาถึงจะ
เข้ามา
เข้ามาจะเข้ามาหาค่ะ
กี่โมงนัดเวลาปู่ด้วยสิเด้อ
ให้ปู่นัดดีกว่า
ให้ปู่นัดดีกว่า
ให้ปู่นัดจะได้ทำปู่บอก
ปู่บอกดีกว่า
เอา9 โมงคุณไหวไหมล่ะ
ไหว
9 โมง
หรือว่า10 โมงแอดมิน
ประมาณนี้แหละ
10 โมงเนาะ
ครับ9 โมง 10 โมงได้
10 โมงเดี๋ยวให้แอดมินเข้ามาด้วยจะได้ถ่ายทำ
โอ้
เขา กลั
เขามีภาระ
ว
มีภาระเยอะ
เยอะเขาได้ลูกหนึ่งคนแล้วแต่เขาก็ออกรถมาเขาต้องหาส่งงวดเขาว่างั้น
เลย เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เขาเป็นคนดีนะเขาไม่เสียไม่อะไร
แต่ว่าสงกรานต์เนี้ยคนจะมาบนเรื่องถูกทหารไม่ถูกทหารเนี่ยมันเยอะนะที่นี่
จ้ะใช่
นะครับที่นี่มากๆเลย
ที่นี่
พ่อเขา
มาเยอะ
มาก
ก็กลัว
มากๆเลย
ลูกชายที่นี่ก็มาที่นี่
ครับไม่ถูก
เหรอ
ครับแต่ว่าปู่เทพไปตอนนั้นเป็นหนุ่ม
ปู่เทพ
บนอะไรก็ไม่อยู่แล้วล้วงไปปั๊บดึงขึ้นมา ใบแดงเลยนะ แม้แต่ปู่เทพยังไม่เหลือแต่ลูกศิษย์พอมาบนปู่เทพทำไมเขาถึงไม่ถูกงงไอ้ตัวนี้งงไอ้แต่ผมนี่ถูกนะ
งง อะไรไปรับกรรมเขามานี่
นั่นโอ้ตายแล้วอ่ะ
แต่ลูกคนแต่ไอ้
เป็นแนวหน้าดิ
คนเสพนี่ คือไม่ไปลงทะเบียนทหารมันก็เลยต้องเลื่อนไปเป็นปีหน้าปีนี้มันหมด
สัสดีไม่ว่าเนาะ
จ้ะมันหมดสังกัดที่จะลงแล้วเขาก็เลยเลื่อนไปปีหน้า
อ๋องั้นพรุ่งนี้
สวัสดีมาตามถึงบ้านได้
ถ้า บอ
ใจดีจัง
เขาก็ตามให้แล้วก็เป็
ไม่รู้จะ เป็นนา
นนาย
ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หนักมากๆ คือตอนนั้นเลือกอบตเขาไม่ยอมวันนั้นจะไปทำ ตรวจสอบอะไรนะที่จะ
ตรวจสอบสิทธิ์
ไม่ยอม พอเย็นเย็นมาเกือบจะถึง3 โมง3 โมงกว่าแล้วมั้ง เขาพูดว่าอย่างไงไปพาไปเอาเงินบ้านหนองห้างกับคนอื่นหน่อยอ้าวก็เลยให้ที่พ่อเขาแม่อุตส่าห์หยุดขายของจะว่าให้เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์พาไปแล้วจะได้ตรวจสอบทุกคนหน่อยจะได้รู้ว่าได้ไม่ได้ ไม่ยอม
เออ
สุดท้ายแม่ก็ไปกับชาวบ้านเขาพอเย็นเย็นมาบอกจะไปทีนี้ก็เลยพาไป
ก็โอไป
ก็โอผ่าน
เออพรุ่งนี้ก็4 โมง3 โมง4 โมงก็พาเขามาแล้วกัน เพราะว่าช่วงใกล้เกณฑ์ทหารแล้วอย่าว่าผมเด้อไอ้
จ้ะ
พวกที่
มันใกล้
ไม่อยากถูกทหารต่างก็มาตรงนี้หมดเลย
มันใกล้มากแล้วเนาะ
เตเมเล่ โอ ผมไม่อยากถูกทหารเมียผมลูกผมแม่ผมตายแล้วเราใช่ไหมล่ะ
ครับ
อาจารย์เอาอะไรบ้างดอกไม้ธูปเทียนอย่างนี้
ก็ดอกไม้ธูปเทียนมาก็แล้วกัน
จ้า
มาบนเอาโอเคเนาะ
จ้า จ้า
งั้นก็เดินทางปลอดภัยมาตีน้ำมนต์ให้
จ้า
ขอบคุณมากสำหรับทัวร์ นะครับ
เมื่อคืนถอนดึกจน3 ทุ่ม
โอเคครับ
3 ทุ่มถึงได้เลิกอะ
ดูแลสุขภาพให้ดีไม่ทิ้งผม
จ้าไม่ทิ้งหรอก้
โอ สาธุสาธุครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ไว้ให้หลานเล็ก
ครับ
ปู่เทพนี่ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยสากกระเบือยันเรือรบใช้ได้
ได้เลือก
แต่สากกระเบือไม้ตาลกับไม้ประดู่แข็งที่สุด
ใช้ได้
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์มีไม้เกลือ
ไม่เพื่อครับวันนี้